สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินเมนูยามเย็นยามค่ำเนาะครับ นี่คือเมนู ต้มยำน่องไก่ น้ำข้นครับ โอ้โห เสร็จเรียบร้อยมาชิมน้ำ รสชาติสักหน่อยสิ ร้อนร้อน ว้าว สุดยอด นี่ ก่อนจะกินเต็มอิ่มเนาะ ผมจะใส่ ใบกะเพราลงไปด้วย ให้ได้กลิ่นหอมตามความชอบของเรา นี่ครับ กำลังคนๆนัวๆเลยสีสัน ต้มยำน่องไก่น้ำข้นครับ ว้าวพร้อมอยู่พร้อมกิน ปิดไฟ ซับ กินไอความร้อนนี่เข้าจมูก ชวนหิวชวนแซ่บมากๆเลย มาครับ พร้อมเทใส่ถ้วยใส่ชามบิ๊กบิ๊ก จัมโบ้จัมโบ้เลย ชามบิ๊กบิ๊กครับ ว้าวร้อนร้อน กลิ่นไอความร้อนระหุยระหาย ว้าวนนเลยครับ ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปด้วยกินเข้ากันแซ่บมากๆ ตักใส่ถ้วยใส่ชามเสร็จเรียบร้อยเนาะครับนู่นแล้วครับปื้อหัวหอม นี่ครับมะเขือเทศ กับพริกเม็ดแห้งทอดเนาะเอามาใส่เพื่อได้ความแซ่บความนัวนี่ ชิ้นน่องไก่ อืมแต่น้ำเขาก็ท่วมสักหน่อยเนาะ นี่ ซดน้ำเซาเขานี่แห้งแซ่บก็ต้องจัดน้ำนัวๆมาโรยปิดท้ายด้วย ความหอมสดๆ ของใบกะเพรา ตามชอบตามอยากนะครับ มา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  มากินแซ่บๆนัวๆนำกันครับ มื้อนี้อาหารยามเย็นยามค่ำ มีหลายอย่างมากินแซ่บนำกันครับ ผมเมนูบ้านๆครับ